วันนี้ มีของมาส่งจ้ะ ของพี่จ้ะ ก็คือมีความหอมนิดนึง เพราะว่าลงไปเอามันมาแล้ว ทาดา มีคนสั่งจักรยานอีกแล้วจ้ะ แล้วประเด็นก็คือ กล่องใหญ่มาก แบกขึ้นมาสิคะเพราะเขาไม่ยอม เอาขึ้นมาให้ อันนี้คือกล่องใหญ่มาก ใหญ่ไปไหนก่อน ก็คือเดี๋ยวเรารอพีกลับมาจากที่ทำงานก่อนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาอันแพ็คจักรยาน
New bike day
ไปไหน
เราจะไป fitting
ปีนี้ฟิตกี่รอบแล้ว
รอบเดียว
นี่ก็รอบหนึ่ง
แต่ว่าเราจะไป fitting Orbea ก่อน เพราะว่าเรามีโปรเจกต์สำหรับจักรยาน Orbea คันนี้
ฟื้น
เราจะอัปเกรดน้อง
นี่เป็นน้องใหม่ในบ้านนะคะ น้องใหม่ของพี
เป็นจักรยานในฝันอยากได้มานาน เราซื้อมาได้แต่ groupset Rival ก็เลยต้องทำการอัปเกรด ทีนี้พอจะอัปเกรดก็ handlebar ตอนนี้น่าจะ สี่สิบสอง อยู่มั้ง
ใช
ก็เลยจะไป
่
fit fit ให้รู้ว่าต้องใช้เท่าไหร่อะไรยังไง เราจะได้ไปจ่ายตลาด
<laughs> ก็คือบ้านนี้เน้นซื้อของนะคะ
จริงๆว่า
So if you like, you can jump on the bike. Before you start, I, I have some cold fingers, sorry for that. So let's start.
Looks like that.
อืม
Everything okay, but I think the saddle is a bit too high.
อืม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เขาเช็คตัวนี้
เห็นของเล่นไม่ได้
อืม ต้องรอมาบ้าน
<laughs> เห็นของเล่นไม่ได้นะคะคนนู้น
เป็นตัวเซ็ตว่า รองเท้า cleat มันควรจะอยู่ตรงไหน ของเออร์กอน
Yeah, your shoulders a bit more relaxed, so I think that's good. And the uh, saddle high could be a bit lower. Yeah, we try a, a lower position of the handlebar. Do you feel a difference?
Yeah, I think on the saddle, yes.
I and I see a difference, so I think uh,
I think it's fully sit on more than before.
it was, yeah, yeah. I think that change was really good.
Fitting เสร็จแล้ว เดี๋ยว step ต่อไปก็คือซื้อของจ่ายตลาด จ่ายตลาดแล้วก็เอามาประกอบ แล้วก็มา Final Fit อีกที จะได้ ได้เวลาช่วงที่สนุกที่สุด <laughs> กด
กดเสียตังค่ะรูดบัตร
ดูก่อนดูก่อน เรียบร้อยซื้อของ ก็เซ็ตมาแล้ว
ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องซื้อของกันต่อแล้วเดี๋ยวค่อยนัดมาบิวอีกทีหนึ่ง
ใช่
ฮะภารกิจถัดไปค่ะ ซื้อของค่ะ
เนี่ยกลับไปวันนี้ก็ซื้อเลยเนี่ย
พร้อม
พร้อม
พร้อมเกิน พร้อมมาก พร้อมที่สุด
แต่มันต้องรอของไง
เนื่องจากเราเอาจักรยานมาคันเดียวนะคะ เราต้องตามหาจักรยานถัดไป City Bike จะได้ปั่นกลับบ้าน
โบ๊ทนี่ไหม
อ๋อให้ ไอโบสก็ได้นะไม่ติด
ปั่นจักรกลับบ้าน
ไม่มีจักรยานมา
ได้ไหมคันนี้
ได้แบบ
ออทัมแล้ว อันนี้ หมดต้นเนี่ยร่วงมาหมดต้นเลยนะ
แล้วก็ยูก็นำเลยค่ะ
เข้าสู่เทศกาลสั่งของอีกแล้ว
ดูหน้านะคะ มีความสุขยิ้ม ทำอะไรจู
สั่งของ
สั่งอะไรจู
กระเป๋าตังค์พร้อม
แย่มาก
สั่งกรุ๊ปเส้นกันเราเรามีเป็น list เลยเนี่ย SRAM Red ตัวล่าสุดเราซื้อมาทั้งเซต
Eins bis drei Wochen.
อืม
Ein bis drei Wochen.
เราสาม week หนึ่งถึงสาม week เราจะเอา power meter ร้อยหกห้า สี่แปดสามห้า สามสาม สิบสามสาม rainbow โซ่ เอายาวไป ไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่ เอายาวไว้ก่อน แบตเตอรี่สอง
แบตเตอรี่แม่งเต็มบ้านเต็มเมืองอะ
เอาเผื่อไป เผื่อไปไอ้นี่ไง ไปที่ไหนที่ไหนก็เอาแบตเตอรี่เพิ่มไป
อ่าเรามีแบตเตอรี่สำรองกันนะคะ
ว่าเคนขอบ
อยู่ดีๆภาษาเยอรมันนางก็ คล่องค่ะอ่านออก อ่านออกเข้าใจ
สามพันแปดร้อยสี่สิบแปดบาทเอาไม่ใช่ยูโร ไม่เป็นหรอก เรียบร้อย
เสียตังค์ไปแล้วหนึ่งชุดค่ะ
อืม
ขาดอะไรอีกจ๊ะ
ขาด handlebar
อ่ะก็คือประเด็นคือเปิดทุกอย่างพร้อมไว้หมดแล้ว
อันนี้อย่างอื่นไม่เกี่ยว แต่ว่าน่าสนใจ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนี้ยาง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 ยังไม่ต้องเลย
ชาบายบูยังไม่ต้องสี่สิบเซน
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีมีส่วนลดที่ไหนหรือเปล่า
สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะคะ <laughs> สรรพากรคืนเงินค่ะ
ส่วนอุปกรณ์ที่นี่นะ
สรรพากรที่นี่คืนเงินค่ะแปลว่าอะไร
ตอนแรกเราเปิดเข้าไปดูเฉยๆ แล้วแต่เอ๊ะ
ว่าเหลือเงินเท่าไหร่
ทำไมมันมีเด้งมาวะ เขียวๆ อ๋อโอเค
แล้วยังไงต่อ
กดต่อเนี่ย ของงี้ โอเคสรุปโอนเบียไปแล้ว
ยังไม่คิดว่าสรรพากรมันคำนวณอะไรผิดหรอ
เดี๋ยวมันก็คงบอกอะแต่มันถ้ามันโอนมาให้ขนาดนี้มันไม่น่าผิดแล้วแหละ
ซื้อของต่อค่ะ หลักการก็คือเงินเข้าปุ๊บซื้อของต่อค่ะ
อืม ใช่ ต้องรอดูว่ามันจะมาเมื่อไหร่
มันปั๊มได้กี่
สองล้อ
ปั๊มได้สองล้อ
หกสิบน่าจะได้สักประมาณสามล้อสี่ล้อ
มันเล็กมากเลยอะ
อืม รอของโทพีคมาเดี๋ยวซื้ออีกอันหนึ่ง
นี่ไม่เกี่ยวนะคะแต่อยากจะโชว์สีมันน่ารักค่ะ
อันนี้มันเป็นตัว
ใสๆ
อืมใช่ไอซื้อพวกนี้น่ารักเหมือนกัน สำหรับเสียบปึ๊ก
โซนเวิร์กช็อปของคุณพีนะคะ ไอ้นั่นส่งเมลมาแล้วอะ ที เอ็น ซี อะ
ว่า
ไม่รู้ไอเปิดดูไม่ได้ดูดิ
โอเค continue shopping order ไปละ ก่อน
Money money is gone thrown out the window.
โอเค เหลืออะไรเราก็จะเหลือยางกับล้อที่ต้องซื้อ แต่นั้นไว้ก่อนได้ จริงเหลือตัดแว่นอีก แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มีตัดแว่นอีกเหรอ อ๋อ มันต้องมีอีกแบบนึงเหรอ
ใช่
ไม่แล้วมันมีแบบ universal แบบที่มันสามารถ
ไม่มี there is no universe
everything is custom อืมสีมันก็สวยแต่สีมันก็ดูเสลอแต่ก็ดูสวย ตัดสินใจไม่ได้ แต่ว่าคือทรงมันสวย
ซื้อมาแล้วต้องสวยแล้วล่ะ
ทรงมันสวย
ไม่ถูก ดูดีอยู่ Rudy Project
อ่า ซึ่งพี่เขาจะมีเรื่องไอ้นี่นะคะ ต้องมีเลนส์เพราะว่าอันนี้เราขี่กันที่ถนนเนาะ มันก็อันตรายนิดนึง
อืม
ดังนั้นก็ควรจะ best view possible
โอเค คิดว่าซื้อครบ for now
Very good ประเด็นขอเปลี่ยนโฟกัสนิดนึงนะคะ ดูแท็บของเขานะ แย่มาก ทุกอย่างคือมีการวางแผนไว้หมดแล้ว รอกดอย่างเดียว ไปค่ะ เดี๋ยวเรารอของมา แล้วก็เดี๋ยวนัด shop ในการบิว ซึ่งเดี๋ยวพอนัด shop build
ก
ก็จะต้องมีการ
็
fine tuning อีกนิดนึง ก็คือเขาจะฟิตให้อีกทีนึง
ใช่ ก็เมื่อกี้ตรงตอนที่ไป bike fitting เขาก็บอกแล้วว่าพอประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาจัดนู่นจัดนี่ให้เข้าเซตเข้าอะไรอีกนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ที่จัดอยู่มันอิงจากจักรยาน groupset ที่มีอยู่ตอนนี้ แล้วก็ขาความยาวเท่าที่มีอยู่ตอนนี้
อืมเพราะว่าเขามีการเปลี่ยน crank จากที่ไปฟิตคือร้อยเจ็ดสิบเขาจะเปลี่ยนเป็นร้อยหกสิบห้า
อยู่
ก็เลยอาจจะต้องมี fine tuning รอบสุดท้ายอีกหนึ่งรอบนะคะ
อยู่
แล้วก็พร้อม
พร้อมจะลุยกันมานานแล้วเยี่ยว
ปุย